สวัสดีจ้า วันนี้ป้าจีจะพามาดู ไก่แม่ลูกอ่อน ตอนนี้กำลังพาลูกนอนพักผ่อน เพิ่งคลอดใหม่ๆ เขามีกันแปดตัวจ้า ไหนดูสิ กุ๊ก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  หันมา นอนหลับพักผ่อน กินอิ่มแล้วเขาก็นอนหลับตามประสา น่ารักมากเลย ว่าไงเด็กๆ ไหนดูสิ อยู่ในกรงนั้นสามตัว อยู่ข้างนอกนี่ห้าตัว ตัวสีขาวๆอ่ะยืนหลับง่วง สับประงก ไปแม่พาไปแล้ว พาลูกไปไหน ต้องอยู่ห่างๆเขา แม่ไก่จะดุมาก ไปใกล้ไม่ได้โดนเตะทันทีเลยจ้ะ พาลูกเขานอนอยู่ในร่ม อันนี้ก็เลี้ยงไว้ตามธรรมชาตินะ ป้าจีกลับเข้าบ้านในเมืองก็ปล่อยให้อยู่ตามธรรมชาติ ตามธรรมชาติไม่รู้จะเหลือกี่ตัว ใจช่วยขอให้เหลือครบแปดตัวจ้า ขึ้นไปขี่หลังแม่เขาละ ขี่หลังแม่สบายเลย ดูดูดูเอายืนเอาตกลงมาซะละ ไปเข้าไปใต้ปีก โอ้ ขึ้นไปหลังอีกแล้ว โอ้ สอง ให้ลูกอยู่ในใต้ปีกสิจ๊ะ กกลูกไว้ลูกต้องการความอบอุ่น โอ้โห เออเออเหยียบหัวไปเลย น่ะเน่เน่เน่ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม สวัสดีจ้า